สวัสดีครับเพื่อนๆ เคยไหมครับที่กำลังพิมพ์งานอยู่เพลินๆนะครับ แต่ตัวอักษรก็สลับกลายเป็นตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ หรือตัวเลขจากแป้นพิมพ์ด้านขวาก็ใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้นนะครับ ปัญหานี้มันเกิดจากการที่เราเผลอไปกดปุ่ม Caps Lock หรือ Num Lock นั่นเองนะครับผมโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้บ่อยๆนะครับและอยากหาวิธีป้องกันการพิมพ์ผิดเล็กๆน้อยๆนะครับที่อาจจะสร้างความหงุดหงิดใจให้เราได้นะครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆครับนั่นก็คืออ่ามันอยู่ในฟังเป็นฟีเจอร์หนึ่งใน Windows ของเรานี่แหละครับ ที่เรียกว่า Toggle Key นะครับหรือว่าแป้นสลับนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆหมดปัญหาเหล่านี้ไปได้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อเพื่อนๆเปิดใช้งานแล้วเวลาเราไปโดนปุ่ม Caps Lock หรือว่า Num Lock นะครับมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนั่นเองนะครับผมรายละเอียดและวิธีการตั้งค่าตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเราไปดูกันในคลิปได้เลยครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งปุ่มกันนะครับให้มันมีเสียงนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆนะครับมาตรงที่ Start นะครับผมแล้วก็มาเลือกตรงที่ฟันเฟืองนะครับหรือว่า Setting นะครับหลังจากนั้นนะครับไปอ่า Ease of Access ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกมาหาตรงคำว่าคีย์บอร์ดครับอ่าอยู่ในอันนี้คือหมวด Use Toggle Key นะครับผมก็สามารถกดได้เลยครับแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับผมอันนี้เราไปลองฟังเสียงกันครับ นี่ผมกด Caps Lock ก็จะมีเสียงแล้วนะครับผม กด Num Lock ก็มีเสียงครับ หรือ Scroll Lock ก็มีเสียงเช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่รำคาญอยู่ก็สามารถปิดเปิดด้วยวิธีการเดียวกันนี้ได้เลยนะครับผม ก็ง่ายๆครับเหมือนเดิมครับ ก็แค่กดปิดไปนะครับ เอาเสียงออกนะครับก็กด Mute ไปแค่นั้นเองนะครับ กด Off ไปนะครับ ก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับผม แต่สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นหรือว่าการสัมผัสนะครับ การที่เปิดเสียงเอาไว้แบบนี้มันก็ จะดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเรามือทำไปโดน โอเคเรารู้ว่ามือไปโดน Caps Lock นะครับผม หรือมือไปโดน Num Lock เจอปุ่มมันแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ปุ่มนี้ก็ใช้ได้นะครับ ยังไงก็ ไปลองเล่นกันดูนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแบบนี้เลยครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะครับ คลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ